สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ทัก ผลงานทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok นะจ๊ะ ตอบทางนั้นนะจ๊ะ ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยจ้ามีเขียนไว้อยู่เดี๋ยวตอบนะจ๊ะ กดติดตามแต่กลับติดใจว่าซ่านแม่นบอขอบคุณนะจ๊ะ งามทุกอย่างนะเจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ น้องรู้จักอะไรอย่างคุณส้มเปล่าพี่ส้มไหนจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ ฝนตกกบออกเหรอ มาก้านกบเด้อ ได้ยินอยู่บ่เสียงกบ กบออกอีหลีฝนตกหัดเอา กบออกอีหลีซุมเจ้า มาก้านกบเด้ออยู่หน้าค่อย กบมีแต่ตัวเยอะๆดอก สวัสดีจ้า ดูผลงานทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวตอบ
เป็นอาหารอะไรพูดแล้วกลับคำ
ก็ใช่ แต่ผมต้องคำนึงถึงหน้าที่ที่สำคัญมากกว่า
หน้าที่อะไรกัน หน้าที่ปกปิดข้อมูลความจริงเหรอ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเผด็จการต่างหาก
อย่ามัวแต่ถ่วงเวลาอยู่เลย ออกมาข้างนอกดีกว่า
อะไรกันนักกันหนา ก็แค่ซากสัตว์โบราณตัวเดียวอ่ะ จะไปทำอะไรใครได้
คุณแน่ใจเหรอว่าสิ่งที่เราพบอ่ะเป็นเพียงแค่สัตว์โบราณธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น
หรือคุณจะบอกว่าที่เราเจออะคือเทพองค์หนึ่งเหลวไหล ความเชื่อแบบนี้แหละ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เด้อจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ฉันก็เหลว
ใส่ลา
พ่อคุณกับคุณเป็นคนต่างชาติหยุดเอาความเลอะเทอะของพ่อคุณมาเที่ยววิจารณ์ความเชื่อคนอื่นเขาได้แล้ว
ไม่ทำไมก็ต้องด่าคนไทยก็สอนให้รักและนับถือพ่อไม่ใช่เหรอ แล้วคุณมาด่าพ่อฉันทำไม แล้วที่สำคัญอ่ะ ฉันก็เป็นคนไทย
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
แต่อะไรที่มันเหลวไหลเกินไปอ่ะก็ต้อง ด คนไทยก็ได้เจริญสักที
เข้ามาแล้วก็กดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยจ้ะ
มันเฮงซวยนี่หว่า เป็นคนที่มีอคติกับคนที่แตกต่างจากคุณ
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ Hello ร้อน จ้ะอยู่นี่ก็ร้อนฝนตกแต่ร้อน ฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนอบอ้าว มันไอ้นี่ฝนตกแล้วมันอ้าว กบออก สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็กดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยจ้า Hello หัวใจให้ด้วยจ้า Hello Give me ขอบคุณนะจ๊ะ สวัสดีนะจ๊ะ ดูผลงานทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะจ๊ะ ลงไลฟ์เดี๋ยวไปตอบจ้ะ ทักจ้า เข้ามาแล้วกดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ตัวจริงนะจ๊ะนี่ตัวจริงช่องจริง ไลฟ์แค่ทาง TikTok นะ ที่อื่นนะปลอมนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
อย่าเข้ามานะ
ที่อื่นนะปลอมนะ ไอ้บ้านฟ้า ไอ้วีฟงวีเคอะไรนะไม่ได้เล่นนะจ๊ะ เล่นแค่ เล่นแค่แอปดำกับ TikTok นะจ๊ะ